นี่แหละครับพี่น้อง
สองมือสินี่ อืม
แบ่งกันพี่น้อง กำลังสิแบ่งป่ากันแบ่งอยู่
มันก็ใส่แซ่บ
ข้างทางเลยพี่น้อง ทีมงานกำลังแบ่งป่ากัน
มันกระโดดเนาะมันตากแดดตากอันนี้
โอ้โหบุดะพี่น้อง เอาปลดป่าก่อน ไอ้แง่งไปใช่ล่ะถุงแง่ง
ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงยางบ่
ใส่ถุงสอง
อ๋อเอ๊ะเล็กตัวล่ะพี่น้องเห็นบ่
เดี๋ยวเด้อ
ป่าพี่น้องงามๆเลย
นะจับจับ
อืม ใส่งามเลยบักไงเลย กลางมองหนาเคลื่อนพี่น้องหนาประตูน้ำเนาะ
มันก็ลอยไปผู้ผู้ออกผู้เว้นเข้ามาพี่
โอ้ยมันติดนี่มันไปบ่ได้
ติดหิน <laughs> เอออืมกลางมองแบบสมัยใหม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อน้ำเลยน้ำไหลแห้งตัดๆเลยพี่น้อง ไม้ซองพี่น้องใต้สะพานประตูน้ำเนาะ ตรงที่เขาตรงที่เขากำลังกลางอยู่ประตูน้ำ เดี๋ยวขอไปปลดตรงนี้ให้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากปล่อยเด้อ น้ำไหลแห้งพี่น้อง มองติด เดี๋ยวเดี๋ยวไปซอยเดี๋ยวไปซอย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นปลากระติดเพราะป่านะพี่น้อง โอ้ปักไงเลยปักไงเลย โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ยปักไงที่ใดอ่ะ เออมีแต่ปักไงเลย โอ้ป่ามีตัวไงแต่ว่าเอาไปอยู่พี่น้อง ป่าไงยังมาใจเย็นเด้อเวลามันติดเหรอ คอยเอามือส่วนจะดึงมองขึ้นมาอย่างเดียว พ่อป่าหลายพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ เนาะ ป่าไงพี่น้อง ป่าไงก็มอง หัวทุกหัวต่ำ แต่ว่าติดบ้องเอาบ่อยู่พี่น้อง เอาบ่อยู่เลย
ไป ปลามันอยู่อะไรอย่างนี้
บ่อยู่เลยเดี๋ยวนี้เออบักงี้บักงี้สองสามนี่ มามามาเอาปลากันพี่น้องเห็นบ่
เดี๋ยวเด้อ
ปลาพี่น้องงามๆเลย
นะจับจับ
อืม ใส่งาม เดี๋ยวนี้เขาถือนี่ให้ ปลามันออกมาเรื่อยๆอยู่เอ้ยจะเฝ้าเอา เอาเอาตรงไหนดีสองตัว สองตัวพี่น้อง เอาเอาทุกละตัวใส่กันที่ละนั่นแหละตัวนึงหันส่วนเอา ป่ามันแห้งป่าตัวใหญ่นะผมเมื่อกี้ตอนที่กลางมาน่ะนะ โอ้มีแต่บักไงๆไหม เออป่าคือบอกว่ะ
ถึกอยู่บ่ฮังเฮ
บ่เนี่ยโยมกอยานี่เป็นอย่างตัว โอ้ว่าจะปึงปังเนาะ
กลางวัด นั่นคือว่า
ตอนกลางปึงปังปึงปังเนี่ย
เนี่ยข่อยเอาตัวนี้อยู่เบิ่งตับปูดลงไปแบบยืด
นั่นนั่นนั่น เอาไปอีกแล้วโอ้ยนี่ติดอยู่ติดอยู่มาส่วนเอาเนี่ยส่วนเอาเนี่ย เห็นปะ อยู่ปะเออ น้องวนอยู่รอฟังเนี่ยเขาว่า
หลุด นี่จ้ะเออ
ไปยมตรงนี้นี่ยมก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิยก
อืม
ปลากัน
เออเอาปลามา เออพอได้อยู่เนาะ ว่ามองหันว่าได้เสียดายวิ่งสวยไงนี่ต่ำ
มันใหญ่ไหม ก็มันคือบ่ได้มันหลุดเบิดแล้ว
มันบ่หัวมันบ่เข่าเด้ มันต่ำละปิ้นต่ำละปิ้นนะโอ้บักไงเนาะ โอ้ได้หลายตัวตัวนี้ นี่แม่เนี่ยยมกอญานี่ไหม แต่ว่ามันป่ามันมันหลายอยู่
ยัง ปลามันยังบ่ไหลนี่
อืมเพิ่งนู้พี่น้อง ติดอยู่ข้างใต้เมื่อกี้ผมเหยียบนึกว่าเหยียบปลานั่นปลาได้แค่ปลาติดมอง เนี่ยอยู่หมองเนี่ย ตอนนี้เขามามันเป็นมันเป็นโขดหินเนาะ
อืม
เป็นท่อแตก เดี๋ยวสิอะไรนี่อะไรนี่ เมื่อนั้นฮือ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 ยาเขาไป
ไปมันยังวาง
มีปลาไปเลย
กลางบ่ได้บ่
มองอยู่หมูอยู่กับท่ากลางอยู่
ฮะ
นี่บอกโอ้ย
โอ้ โหบุตรพี่น้อง
สอง
เอาปลดปากก่อน ไอ้แง่งไปใช่ล่ะถุงแง่ง
เอาเลยป่ะฮะ
เออสุจมเอาปลาก่อนเนอะจมปลากันมันเห็นตัวมันน่ะ
ไปแล้ว
ไม่ ไปมุดหาแล้ววันนี้
ไปหลี
หืม
ไปก่อนนี่จะมาฮอดอีก
เฮ้ย นี่อันบ่
แมน
ว่าไรมันเลยเจ้า
โอ้ย
ดึงอันนี้ยังอยู่ยังอยู่อยู่
โอ้ไปเลย
เอา
อ้าวไปอีกเลย
บ่ทันจับซ้ำ
เออ เอ้ย
ไปตัวใหญ่บ่
ใหญ่ดูปะตะเพียน
อาจจะเพี้ยน
เขาเขา นี่มองกันนี่พอดีหาเส้นเพิ่ง
หาเส้นเครื่องบ่
ถามข่าวเห็นเอาเองนี่นะ
ฮะ
ซื้อไปซื้อเอาเอง
เออโอเค
เดี๋ยวมันมองมาที่ไหน
เอ้ยรุดล่ะ ยังอยู่ยังอยู่ ใส่ต่ออยู่บ่ เฮ้ยเฮ้ยไล่ก่อน ได้บาทละตัวสองตัวโอ้ยหลอมเลย
ดีมันดึงเข้ามาของด่านบ่มันเป็น โอ้ เป็น
สอง
สองเหรอ
สองนี่อีกตัวหนึ่งร้อยอยู่นี่
นี่อีกตัวหนึ่งร้อยอยู่นี่
ก็น่าเคยวะ
ไปใจมองก่อนบ่โอ้ยมัน
อ่ะบัดเดียวเลยนี่
น่ะบาทเดียวนี่นะอู้
เส้นลำ
ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงยางบ่
ใส่ถุงสอง
อ๋อเอ๊ะเล็กตัวล่ะ
สาม
โอ้อ๋อ มันพื้นอยู่ตรงไหนคือบ่เห็น โอ้บอกไงเนาะเนี่ยมันจะ ปากคอไงกว่า หมายสุดท้ายแล้วพี่น้อง ทีมงานก็กำลังลง ขายหมายสุดท้าย มีป่าติดปลาป่ายครับสี่ห้าตัว
ซื้อยังไงเขาซื้อเขาก็ซื้อแล้วโลละสี่บาท อ่าน้ำไผ่
ลบป่าพี่น้องได้ซ้ำ นี่แหละครับพี่น้อง
อ๋อของมือสินี่ อืม
แบ่งกันพี่น้อง กำลังสิแบ่งป่ากัน แบ่งอยู่
มันก็ใส่แซ่
ข้างทางเลยพี่น้อง
มัน มันบ่ดีเด้ ต้องหายา
ทีมงานกำลังแบ่งป่ากัน
มันกระโดดเนาะมันตากแดดตากอันนี้